สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภานนท์ เชื้อเมืองพาน
ดิฉันนางสาวรัตนา มุลชัย ขอต้อนรับเข้าสู่รายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก เริ่มต้นด้วยข่าวแรก สค.ตากร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดตาก วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวอำไพ ศรีเลิงล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดตาก ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดตาก โดยมีนายวรานนท์ยิ้มมงคล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดตาก ศาลากลางชั้นหนึ่ง อำเภอเมืองจังหวัดตาก สค.ตากร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนครอบครัวยากจน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวอำไพ ศรีเลิงล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก เข้าร่วมประชุมและติดตามการประเมินโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ ครั้งที่ สามทับสองห้าหกสาม โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดตากเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานตาก อำเภอเมืองจังหวัดตาก
สสค.ตากเข้าร่วมประชุมเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน และแรงงานข้ามชาติ วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวรัชกรพนมวัน นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน และแรงงานข้ามชาติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพูดคุย ประเด็นปัญหาแรงงานข้ามชาติ ในพื้นที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยมีหน่วยงานภาครัฐ องค์กรเอกชน และเครือข่ายแรงงานข้ามชาติ เข้าร่วมประชุม ณ โรงแรมอีโคอิน อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สสค.ตาก ร่วมทำบุญตักบาตรวันธรรมสวนะ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวอรทัยปิ่นประดับ เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน ร่วมตักบาตรตามโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเข้าวัดปฏิบัติธรรม ทำบุญตักบาตร มีคุณธรรมจริยธรรม โดยมีนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ นายวรานนท์ยิ้มมงคล และนายสุภาพิมิตรเปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธาน ณ วัดท่านา ตำบลหนองบัวใต้ อำเภอเมือง จังหวัดตาก ท่านผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์ข่าวสารด้านแรงงานในรอบสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ผ่านช่องทาง YouTube DLPW TAK News อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญรอบสัปดาห์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ